Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ MICKEYMAN นะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็มาอยู่กันกับ เกมเศรษฐีนะครับ อันนี้เข้าเกมมานะครับ ตอนประมาณ บ่ายโมง 45นะครับ ก็ มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับมีเหมืองเพชรด้วยนะครับ อย่าลืมมาขุดกันนะครับ อีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์ลูกบอลสีทอง โล่ในตำนานนะครับ น่าจะเป็นจี้ใช่ไหมครับ เป็นจี้นะครับ ก็คือ skill ไปอ่าน S บวกเลยนะครับ skill จี้ใหม่ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ 100% เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่านะครับ 55% ย้ายเป็นพื้นที่ที่เลือกของฉัน แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ 50% ชาร์จโล่นะครับ สูงสุด2ขั้น โอ้โห เป็นจี้ที่กำลังต้องการเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นโซ่นะเป็นจี้โซ่ A บวกนะครับกับเอ้าทำไมเป็น A บวก2อันเลยล่ะ อ๋อเป็นบอทนะครับเป็นบอทดิชาร์จมาด้วย นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปอ่านแล้วกันไปดูหน้ากิจกรรมก่อนเดี๋ยว ลูกบอลสีทองโล่ในตำนานโอ้โหรู้สึกอยากได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย อุปกรณ์เขียนแบบ teleport ต้องใช้ลูกบอลสีทอง S 4อันถูกไหม แต่ถ้าเป็นบอท จับกักขังก็ใช้กุญแจ4อันถูกไหม ลูกบอล1อันต้องใช้โล่ A บวก2อันซึ่งเราต้องใช้โล่ A บวก8อันถูกไหมใช่นะครับ ถึงจะปิดได้ก็คือได้ต้องได้อย่างละ8โอ้ รู้สึก อยากได้ทำไมถึงอยากได้นะครับก็เพราะว่า อันนี้คือมันต่างกันยังไง อ๋ออันนี้เขามาทำซูเปอร์อันนี้น่าจะขายแน่ๆเลย ผมอยากได้นะครับมามีอะไร ให้อ่านอีกไหมเอ่ยเมื่อกี้รีบไปหน่อยนะครับก็นะครับสำหรับใครนะครับที่แบบไม่ชอบที่ผมอ่านที่ประกาศนะครับก็ต้อง ขอโทษนะครับเพราะว่าเราเข้าเกมมาสดๆนะครับก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนจี้ที่แจกกับกิลมั้ง ใช่ไหมใช่ใช่ เราไปดูดีกว่าว่า เอาผิดอันนะครับผมจะเอามาใส่กับนี่แหละเซต Evo Aslan นะครับ ใครบอกว่าเล่นไม่ได้นะผมว่าได้เลยจี้ยังไม่เปิดนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นลูกอมดาวมานะครับผมคิดไว้แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เรามาดูอัตราสุ่มดีกว่านะครับ อัตราสุ่มนะครับ A บวกโล่นะครับ 1.4 ทำไมโล่มันออกยากกว่าโซ่ล่ะ โซ่เป็น 1.5 นะครับแต่โล่เป็น 1.4 ซึ่งโล่เนี่ย1โล่ 1.4 เนี่ยปกติมันจะ ถ้าเป็นจี้ปกติจะประมาณ 1.427 หรือ 25เนี่ยครับ แสดงว่ามันต้องปิดยากกว่าปกติ นะครับใครที่ปิดอีเวนต์นี้ประมาณ ต่ำกว่า 5,000 เนี่ยนะครับคิดไว้เลยว่าคุ้มนะครับอีเวนต์เกี่ยวกับจี้นะครับ มีอะไรมาใหม่ไหมภารกิจไม่มีนะครับ ก็มีอะไรแจกไหม ก็ไม่มีนะครับ ก็อยากได้ครับน่าจะต้องล่านะครับก็ฝากติดตามนะครับ MICKEYMAN ของเราไปด้วยนะครับเดี๋ยว เราจะมาล่าให้ดูนะครับ อันนี้ก็ลองเปิดของ พูดว่าอะไรเดี๋ยวของดองนะครับอันนี้เป็นจี้แสง นะครับอันนี้คือของดอง ถ้าโดนล่อนี่น่าจะถึงไม่โดนล่อก็น่าจะเอานะครับอีเวนต์นี้ ไม่มีอะไรมาเลยโอ้โหเงียบกริบ เอยังไม่มาเลย นะครับก็ อ้าวโซ่มาเฉย โซ่มาเฉยขอไปดู รูปร่างหน้าตาจี้นะครับจี้มาใหม่ ถือว่าโหดเลยนะครับสำหรับผม อันนี้คือแบบเอาไว้ขัด โอ้ถ้าได้แต่อยากได้รองเท้าโลมากกว่าลองดูต่อนะครับก็คือ โอ้โหนึกว่า โซ่จะมาอีกสักอันหนึ่ง นะครับได้จี้นะ A มา โล่สักอันได้ไหมโล่ A บวก โอ้โหเงียบกริบ ครับใครปิดเท่าไหร่นะครับก็ลองมาคอมเมนต์นะครับบอกกันได้นะครับ ส่วนตัวน่าจะเอาแน่แหละที่อีเวนต์นี้นะครับเพราะว่า จริงๆผมรอนะครับผมรออีเวนต์ เลหลังไอ้รองเท้าโล่อยู่นะครับ รอแล้วรอเล่านะครับก็ไม่มา อะไรเนี่ย เป็นจี้ที่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โอ้โหนี่ก็เปิดมาเยอะแล้วนะครับ หมดแล้วสิ เปิดสัก200-300ก่อนไหม เพราะว่าน่าจะทำอีเวนต์นะครับน่าจะทำเป็นไอ้นี่ น่าจะทำเป็นคลิปนะครับคลิปตามล่านะครับก็ฝากติดตามนะครับก็ ลองตรงนี้ก่อนสัก300โอ้โห A บวก2ชิ้นนะครับไม่ได้ อ่ะ โอ้โห A บวก เอาดิ โอ้โห A บวก3ชิ้นไอ้แสง3ชิ้นนะครับ โอ้โหนิ่งครับ ก็นะครับน่าจะประมาณนี้แหละครับ บอกเลยว่าใครที่ต้องการแบบ รองเท้าโร่นะครับ หาเลย จริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าโหดอ๋ออีกสักที โอ้โห ไม่มีเลยนะครับเหมือนจะอีเวนต์นี้จะไม่อวยฉันเลย ใช่ไหมนะครับก็ นะครับก็เอาไว้สำหรับ ประมาณนี้นะครับเอาไว้ ประมาณนี้กับการ มีอะไรเนี่ย โอ้โหน่าจะได้ โอ้โหถ้าได้4อันข้างบนนี่คือโคตรโหด ไม่มีทางหรอกนะครับ ก็เอาไว้นะครับ มาติดตามนะครับการตามล่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ฝากติดตามช่อง MICKEYMAN ของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ